สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index หกสิบ จากเมื่อวานนี้ ห้าสิบ นะครับ คลิปนี้สั้นๆ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ดอย อี ที เอช ดอย บี เอ็น บี มานานมาก เมื่อคืนนี้ไปทำ all time high แล้ว หลังจากที่คำพูดลุงเจริญเนี่ยเพื่อน คำพูดประโยคเดียวเขียวทั้งกระดาน ประโยคเดียวกระบองสีเขียวพุ่งทะลุฟ้า ทุกสื่อข่าวเศรษฐกิจทั่วโลกพูดถึงประโยคนี้ ประโยคที่บอกว่า With policy in restrictive territory, the baseline outlook and the shifting balance of risk may warrant adjusting our policy stance นี่นะครับ
Nonetheless, with policy in restrictive territory, the baseline outlook and the shifting balance of risks may warrant adjusting our policy stance.
ลุงเจริญบอกว่า นโยบายการเงินตอนนี้ค่อนข้างตึง การคาดการณ์พื้นฐานแนวโน้ม และการเปลี่ยนแปลงของความเสี่ยง อาจทำให้เราจำเป็นต้องปรับจุดยืนของนโยบาย พูดภาษาชาวบ้านคือ ดอกเบี้ยตอนนี้สูง ถ้าเศรษฐกิจหรือตลาดแรงงานอยู่ในจุดที่เสี่ยงเนี่ย เราอาจจะต้องลดดอกเบี้ยนะคนใหม่ที่มามาต้องแต่เล็กจนโตเนี่ย เวลาเราฟังข่าวเศรษฐกิจหรือได้ยินข่าวเศรษฐกิจเนี่ย จะมีคำพูดที่ว่าเฟดส่งสัญญาณ นี่คือสัญญาณของเฟดนะลุงเจริญไม่ใช่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ลุงเจริญเวลาพูดอะไรทีเนี่ย แกพูดเหมือนกวีสมัยยุคสุโขทัยนะสมมุติหิวข้าวแกบอกว่า เอ่อเสียงท้องของข้าพเจ้าดังประหนึ่งเสียงกองที่ลั่นไปทั่วอาณาจักรสยาม แปลว่าหิวข้าวนะครับ ทีนี้นโยบายนี้เนี่ยเพื่อนๆ เราต้องเข้าใจว่าคำพูดของเฟดเมื่อคืนเนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นการลดดอกเบี้ยเพื่อพยุงตลาดแรงงานนะเมื่อคืนพอพูดเสร็จทุกอย่างเขียวขจี ทั้งๆที่ยังไม่มีการลดดอกเบี้ย เหตุผลที่เขียวขจีเพราะอะไร วาฬเวลเจ้าขยับก่อนใครนะเขารู้ว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกค่อนข้างสูง เขาออก อี เอส ก่อนเลย เช่นกันวันที่เฟดลดดอก วันที่เฟดอัดเงินเข้าระบบทำ คิว อี วาฬเวลและเจ้าก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ออก อี เอส เทใส่หน้าพวกเรานะครับ ตลาดแรงงานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราลุ้นว่าลุงเจริญจะพูดถึง แล้วเมื่อคืนเข้าเป้าเลย ลุงเจริญให้น้ำหนักกับตลาดแรงงาน และถ้าใครจำได้ที่เราพูดไปตอน หนึ่งสิงหาคมเนี่ยตัวเลขนันฟาร์มของเดือนกรกฎาคม ออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ ออกมาตลาดคาดการแสนกว่าตำแหน่งออก เจ็ดหมื่น กว่าตำแหน่ง ซึ่งของหนึ่งสิงหาคมเป็นของกรกฎาคมและของพฤษภากับมิถุนาเนี่ย มันก็ถูกปรับลดลง สองแสนห้าหมื่น กว่าตำแหน่ง ถ้าเฟดไม่ลดดอก เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอาจจะพังอาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ นะครับทั้งนี้เฟดก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของ เอ่อราคาสินค้าและบริการนะลุงเจริญบอกว่า ตรงนี้มันอาจจะใช้เวลานานกว่าที่ตัวเลข จะชี้ให้เห็นว่าผลกระทบจากภาษีนำเข้าสินค้าเนี่ย มันส่งต่อผู้บริโภคแล้ว
The current economic situation and
แกบอกว่า ขอให้ทุกคนเข้าใจว่า
monetary.
นโยบายทางการเงิน
I will then turn to the results
ไม่ได้ ถูกตั้งค่าไว้ ตายตัว
of public review
การตัดสินใจทั้งหมด
policy
ขึ้นอยู่กับข้อมูล Data และดุลยพินิจ
in the revised statement on longer-run
ที่เราต้องมาพิจารณาในองค์ประชุม
strategy that we released
นะครับ
today.
ก็คือขอดู Data ก่อน
When I appeared at this podium one year ago,
อย่าเพิ่งเปิด แชมเปญ นะ
the economy was
ตรงนี้ตีความได้หลายแบบ
at an
อาจจะตีความได้ว่า เฟดอาจจะลดดอกกันยายนและขอดู Data ก่อนหรือเปล่าดูก่อนว่าช่วงปลายซัมเมอร์เนี่ย ตลาดแรงงานมันอาจจะดีขึ้น และ ถ้าเกิดราคาสินค้าบริการมันสูงเนี่ย เฟด อาจจะคงดอกเบี้ยไว้ก่อนหรือเปล่า มองได้หลายแบบ นะครับทั้งนี้เมื่อเช้าเนี่ยเสียงบนตลาด แปดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าเฟดยังไงก็ลดดอกกันยายน เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยเพื่อนตัวเลขแรงงานตัวเลข ซี พี ไอ พี พี ไอ เนี่ย จะเป็นอะไรที่เฟดให้ค่ามากๆเราอาจจะฉลองไปจนถึง ช่วงลดดอกกันยายนก็จริงแต่หลังจากนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องระวัง เพื่อนๆที่ตามข่าวใครที่ดูลุงเจริญแถลงหรือกล่าวสุนทรพจน์ที่แจ็คสันโฮล คิดยังไงมีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปสุดดาวกับฟ้าเราจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นางแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป